นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ผมไม่ได้เลือก ไม่มีอำนาจนายใหญ่เชลซีระบุชัดไม่ใช่คนเลือกเซ็นสัญญาโคลพาเมอร์ พาเมอร์ย้ายมาร่วมทัพเชลซีด้วยค่าตัว 42.5 ล้านปอนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งในฤดูกาลนี้เชลซีเซ็นสัญญานักเตะ 12 คนเข้ามาร่วมทีมในช่วงตลาดการซื้อขายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เมาริซิโอ โปเชตติโน่นายใหญ่ของเชลซีกล่าวยอมรับว่าการเซ็นสัญญากับโคลพาเมอร์มาร่วมทีมไม่ใช่แนวคิดของเขาแม้จะเป็นนักเตะที่ดีก็ตาม เชลซีก้าวข้ามการลงทุนผ่านหลัก 1,000 ล้านปอนด์เรียบร้อยแล้วนับจากการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรของกลุ่มทุนที่มีท็อดด์ โบลี่ในฐานะเจ้าของสโมสรเชลซีกับการเซ็นสัญญานักเตะเข้ามาถึง 12 คนในตลาดการซื้อขายรอบที่ผ่านมา แม้จะมีการปล่อยนักเตะออกไปจำนวนมากกว่าขาเข้าเล็กน้อยแต่เมื่อมองจากการซื้อขายจำนวนมากตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่แล้วทำให้เชลซีณเวลานี้มีนักเตะหน้าใหม่เป็นจำนวนมากอยู่ในทีมที่โปเชตติโน่เพิ่งเข้ามารับงานในฤดูกาลนี้ต้องจัดการรวมถึงการเซ็นสัญญากับโคลพาเมอร์เข้ามาในวันสุดท้ายของการซื้อขายรอบเดือนสิงหาคม ซึ่งนายใหญ่ชาวอาร์เจนตินระบุว่ามันไม่ใช่แนวคิดของเขาในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องความคิดของผู้อำนวยการของสโมสรและเจ้าของทีมในการเสริมนักเตะเข้ามาสู่ทีม ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่เหมาะสมกับแผนงานที่สร้างทีมด้วยนักเตะดาวรุ่งความสามารถสูงและนักเตะเลือกย้ายมาเล่นกับเชลซีด้วยความคาดหวังที่ว่าเขาจะได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นและกลายเป็นคนสำคัญของสโมสร และเชลซีมีแผนสำหรับเขาพัฒนาการเล่นของเขาเพื่อโอกาสนั้นนักเตะมีคุณภาพอยู่แล้วแต่ก็ต้องมีความจำเป็นในเรื่องของเวลาในการปรับตัวให้เข้ากับทีม และแสดงให้เห็นว่าเขาดีกว่าคนอื่นในทีมหรือไม่ เพื่อแย่งตำแหน่งในการลงเล่นมันยากแน่สำหรับการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งในทีม และนี่ก็เป็นคำกล่าวของโปเชตติโน่นายใหญ่เชลซีที่บอกว่าการเซ็นพาเมอร์นั้นเขาไม่ได้เลือก สาริกาเล็งสอยฟิลลิป นิวคาสเซิลเล็งคว้าตัวฟิลลิปจากแมนซิตี้เสริมแกร่งตลาดหน้าหนาว นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรเศรษฐีแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังวางแผนจะเดินหน้าคว้าตัวคาลวิน ฟิลลิปกองกลางตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งร่วมลีกไปเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราปีหน้าเอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิวคาสเซิลเป็นแฟนตัวยงของฟิลลิปตั้งแต่สมัยที่ค้าแข่งกับลีดยูไนเต็ดแล้ว แต่ไม่สามารถคว้าตัวมาร่วมงานได้สำเร็จหลังจากห้องเครื่องวัย 27 ปีตัดสินใจย้ายไปเล่นกับแมนซิตี้เมื่อซัมเมอร์ปี 2022 อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของฟิลิปกับแมนซิตี้เข้าขั้นย่ำแย่อย่างหนักหลังจากมีโอกาสลงสนามไปเพียง 22 เกมเท่านั้น และต้องตกเป็นตัวสำรองมาโดยตลอด ซึ่งทำให้ฮาวหวังจะเจรจาคว้าตัวมาเล่นในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คในปีหน้า ขณะเดียวกันเป๊ป กูดิโอลาเทรนเนอร์ชาวสเปนของแมนซิตี้ก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าในฤดูกาลนี้จะไม่ใช้งานฟิลิปเป็นตัวหลักของทีมอีกแล้ว โดยพร้อมจะรับฟังข้อเสนอที่เหมาะสมจากสโมสรที่สนใจเช่นกัน ส่วนฟิลิปยังมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงปี 2028 และมีค่าตัวราว 30 ล้านปอนด์ งานนี้เป๊ป กูดิโอลาก็ตอบอย่างชัดเจนว่าฟิลิปไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของป๋าหากใครต้องการตัวไปร่วมทีมก็เอาข้อเสนองามๆมายื่นได้เลย แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน